สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่การถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอล DPE WOW CUP สองพันยี่สิบห้า นะครับศึกฟุตบอลกรมพลศึกษา กีฬาระหว่างโรงเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีประเภทขอครับ นัดที่ สาม ครับของน้องๆจากกลุ่ม A ครับ พันท้ายนรสิงห์วิทยาครับพบกับอัมพวันวิทยาลัย ในส่วนการบรรยายนะครับ อยู่กับผมกนพลจุ้ยครับรับหน้าที่บรรยายเกมประจำคู่นี้ครับ คู่ที่สองของวันนี้นี่ก็ชนะสวนป่าเขาชะอางไปนะครับ ทางกีฬาสุพรรณครับอ่าครับผู้ตัดสินสัญญาณเริ่มเกมครับอีกเก้าสิบนาทีครับสำหรับศึกฟุตบอล DPE WOW CUP สองพันยี่สิบห้า ครับปฐมพรเนี่ยยืนเป็นหน้าเป้านะครับ ส่วนเกมนี้ออกสตาร์ทในตำแหน่งปีกขวาครับปฐมพรนุชแมน เล่นสั้นมาครับพงศกร ตักมาถกมาไหมครับธนทรก็มาอะไรครับเตะมุมครับพันท้ายนรสิงห์วิทยา เลือกตรงกลางได้สะบัดโอ้โหหลุดกรอบครับ โอกาสของทางอภิวิทย์ครับ โอ้โฉบก่อนครับถึงก่อนครับอภิวิทย์ครับ ครับตักมาจุดนัดพบแล้วครับโอ้โหโดนเหลี่ยมหนาไปนิดเดียวเลยครับ เลือกยาวเลยครับศิวกร ทิ้งมาถึงด้วยครับ ไหลต่อครับดนุสรณ์ สุธีแล้วหล่นมาก็เรียบร้อยโอ้โหส้มหล่นลูกนี้เก็บได้ครับอัมพวันวิไลขึ้นนำครับ หนึ่งศูนย์ อ่านจังหวะวันพลาดนะครับ ทางด้านผู้รักษาประตูครับพิสิทธิ์พล ดูครับ คือทางมูฮัมหมัดมาม่าคือ ตามประกบให้ไปทางเดียวครับ แล้วรับกระชอกมาแบบนี้ก็ สบายเลยครับแท็บอินง่ายๆของทางธนทรครับ บอลเล่นสั้นมาครับ ศิวกร ตักข้ามไป บอลแรกครับ นรวิทย์แล้วล้นมาไม่ถึงครับเก็บได้ก่อนครับพิสิทธิ์พลออกมาเร็วครับพิสิทธิ์พล คือถ้าผลแบบนี้ก็ต้องวัดแฟร์เพย์กันนะครับสามทีม สวนป่าพันท้ายแล้วก็อัมพวันครับเอาแล้วด้านข้างครับทะลุขึ้นมาอาจจะดูครับว่ายังไงดีเปิดมาก็เข้ามือโอ้โห ยานวัฒน์ ตักโรยโรย ถึงด้วยครับอ่าแล้วป้ายต่อไม่ดีครับแบบนี้ ตรงกลางพามาเองแล้วเปลี่ยนสปีดครับ สายขวามีเลือกตรงกลางจับแล้วหลบมาได้ครับธนวัฒน์ เป็นธนทรได้ครับจ่ายมา แล้วเลียดเรียดแบบนี้ก็ไม่มีอะไรครับดึงหนีครับ อ่าแล้ววนต่อ กลายเป็นว่าจ่ายมาเข้าทางแล้วดูการเล่นครับกรกิจชีช้าง มั่นใจอะไรครับ คือมาที่มูฮัมหมัดมามาด อ้าวแล้วแบบนี้โอ้โห โอ้ลงโทษไม่ได้ครับโอ้โหคนนี้พลาดอีกแล้วครับ พิสิทธิ์พล เชื่อว่าพิสิทธิ์พลฝันร้ายครับคืนนี้อาจจะนอนผวาชื่อของสุธีได้ครับ อ่าครับบุกต่อครับอัมพวันลูกสองไม่มาแบบนี้ไหลมาแล้วดีดก็เรียบร้อยเป็นสองครับวรฤทธิ์เชียงเผาครับ จิ้มเข้าไปหนีเป็นสองครับอัมพวันวิทยาลัย โอ้ดูครับคือโอ้โหหลุดมาแล้วจิ้มโอ้โหก็มี แอบจะมีโชคเล็กๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าบอล มันกระดอนพื้นนะครับ โชคดีที่มันกระดอนแล้ว มันเข้ากรอบโอ้โหตรงนี้ แหมกระดอนแล้วก็ซุกก้นตะข่ายไปเลยครับลูกยิงของทางวรฤทธิ์เชียงเผาครับ สุธี ให้สัญญาแล้วเปิดโค้งมา อืมอย่างติดแล้วอ้าวเคลียร์ไม่ดีเก็บได้จังหวะสองต้องซัดแล้วโอ้โหทากเสาไกลไปอีกครับ โอ้น้ำหนักเนี่ยมันพุ่งดีเหลือเกินครับวงสกอร์ครับลูกยิงครับ เปลี่ยนบอลสั้นใช้บอลยาวดูบ้างครับ ดานุสรณ์ดานุสรณ์ด้วยซ้ายอ้าวแล้ว บังโอ้โหจิตใจโอ้โหกรกิจชีช้างครับ พลิกได้ครับ แล้วสไลด์ จิ้มไปในบอลฉลับด้วยแล้วผู้ตัดสินก็ ไม่ทดเพิ่มแต่อย่างใดครับ จบครึ่งแรกครับ ทางด้านพันท้ายนรสิงห์วิทยาครับตามหลังอัมพวันวิทยาลัยครับศูนย์ประตูต่อสองครับ ก็หลุดกรอบไปครับตัดมาขึ้นมาขึ้นมาใหม่อีกรอบครับสุธีสุธีลองยิงโอ้โหติดเซฟแล้วตัวซ้ำไม่ได้ครับ ภัทรกรคืนมาแล้วยัดอีกทีหนึ่งเคลียร์ได้ของทาง กรกฎ ตัวเติมครับธีรพล คืนเรา ปั๊มมา บอลเข้าทางในกรอบยิงก็ทิ้งตัวรับไว้ได้ครับชินวุฒิ คือจังหวะเล่นชิงกันตรงนี้แหละครับ พานุวัฒน์ ชิงไปชิงมาครับบอลทะลักมาถึงครับธีรเดชขังแก้วครับ พลิกไปครับ เลอพิสิทธิ์ ไหลต่อครับคืนมา โดนลุมอยู่สองเลือกคือหลังมายกหนีเลย ยกแล้วมันไปไม่ได้เลยครับโดนลุมอยู่สองแล้วหักคอให้ครับ กัปตัน เปิดยัดไปติดจังหวะแรกครับ คืนมาใหม่ เปิดเลยโรยมาในกรอบได้ขึ้นแบบนี้ก็สวนตัวเข้าไปครับไล่มาครับเป็นหนึ่งต่อสองครับพันท้ายนรสิงห์วิทยาครับตีไข่แตกครับในนาทีที่ห้าสิบ
ถ้วยที่ทำประตูที่หนึ่งให้กับทีมโรงเรียน
สามของเกมนี้ครับ ครับตรงกรอบมันก็รับยากเลยครับผู้รักษาประตู ทิ้งน้ำหนักไปอีกฝั่งเลยด้วยครับหม่งย้อนไปธีรเดชครับ เริ่มจะเร่งแล้วครับชินภัทร พีรพล พีรพลหักเข้ามาจับแล้วได้ซัดติดบล็อกครับสุธี บอลไม่ออกครับเกียร์ขึ้นหน้ามาตรงกลางก็เก็บได้ครับอัมพวันพยายามจะเรียกเพื่อนให้ ลงมารับบอลอยู่ได้ครับออกมาที่พีรพล พีรพลคืนไปชินภัทร ชินภัทรให้อีกรอบแล้วเปิดลุ้นที่เสาไกลก็หล่นไปอีกแล้วอ้าวเก็บได้ครับนอกกรอบ ดนุสรณ์ดนุสรณ์เปิดฉลับไม้ไม่ได้ครับ วนหนีเป็นทางกัปตัน ศิวกรนะครับแก้บอลมา หยอดทิ้งมาให้ตรงนี้จับหนึ่งจังหวะแล้วยิงโอ้โห โอ้ภัทรกรเอี่ยมอัมพรครับ
ผู้ที่ทำประตูที่สามให้กับทีมโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัย
โอ้โหแอสซิสต์หนึ่งยิงหนึ่งครับ
ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข
ภัทรกรเกมนี้ครับหนีเป็นสามครับอัมพวันวิทยาลัย
สิบสาม ภัทรกรเอี่ยมอัมพร
โอ้โหดูครับคือน้ำหนักตรงนี้ครับพีรพลครับ ตักไป บอลกระดอนพื้นเป็นใจด้วยครับ จับจังหวะแรกครับภัทรกรแล้วยิงยัดเลยครับพิสิทธิ์พลหมดสิทธิ์จริงๆเลยครับลูกนี้ครับเซฟไม่ไหวครับโอ้โหดึง เอายัดเลยครับโอ้โห เกือบจะสามเหลี่ยมครับลูกนี้ครับ ตัวสอนมาได้ทัน หน้ากรอบมอเลยครับวางยาวๆด้วยขวาความเร็วมั่นใจเพื่อนอยู่แล้วครับ ภัทรกรแต่ลูกนี้ก็โดนอ่านไว้ก่อน เบิร์นมาใหม่ครับฝากต่อ พานุวัฒน์ ตักมาพักแล้วก็ให้ผู้รักษาวัตถุเล่นครับ ชินวุฒิ พงศกร ถึงด้วยครับ ภัทรกร ไหลมาแล้ว มันเหลี่ยมยิงเนี่ยมันไม่มีเลยครับในกรอบครับกฤษณการหยอดมาข้างในสกัดแล้วอ้าวกลายเป็นปัดมาเข้าทางแล้ว โอ้โหลุมอยู่สองไม่ได้ยิงโอ้โหเกือบจะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดครับ โอ้ไปเสียดายบอลลูกนี้ เงยหน้าขออะไรครับศิวกร ศิวกรเลือกวนแล้วจะคืออะไรครับตัวไกล ฝั่งซ้ายในพื้นที่มีพอสมควรเลยนะครับ ดนุสรณ์ จัดจ่ายลอดขาดนุสรณ์ยังปั๊มมาได้แล้วเลียดเรียดก็ไม่มีอะไรครับ ชินวุฒิครับให้ที่พงศกร พีรพล ด้านข้างความเร็วมีแล้วครับกฤษณกันกฤษณะการไหลมาแล้วตอกส้นโอ้โห อีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับของทางภัทรกรครับ โอ้โหแล้วเป็นศิวกรเพชรเรือนทองครับที่ยิงลูกที่สี่ให้กับทาง
ผู้ที่ทำประตู ที่สี่ให้กับทีมโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยได้แก่ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบ
อัมพวันวิทยาลัยครับโอ้โห เหลือร้ายจริงๆครับจังหวะแอสซิสต์ลูกนี้ครับ คือปาดมาครับกฤษณกันแล้วบังนะครับโอ้โหแล้วตอกส้นให้แบบนึกว่ามีตาหลังเลยครับภัทรกรครับ
ขออนุญาตผู้ตัดสินครับ ทีมโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัยขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นโดยนำผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสี่ออกและนำผู้เล่นหมายเลขห้าเข้าเล่นแทน
ยัดมาครับแล้ว
นำผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดออกนำผู้เล่นหมายเลขเก้าเข้าเล่นแทน
คือตัวบังแล้ว ไหลมาโอ้โหมีหน้าที่แค่ ยิงให้ตรงกรอบเท่านั้นเลยครับศิวกรครับ
โรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยาขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น
โอ้ต้องชมทั้ง หมายเลขเจ็ดจากกฤษณกันที่ปาดเข้าไปครับ
นำผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสามออกนำผู้เล่นหมายเลขสิบสี่เข้าเล่นแทน
สิบสามอย่างภัทรกรแล้วก็คน
นำผู้เล่นหมายเลขหกออกนำผู้เล่นหมายเลขสิบเข้าเล่นแทน
จบอย่างนั้นศิวกรนะครับ เล่นมาครับ ยกมาแล้วถึงไหมถึงด้วยครับ แล้ว ยิงไม่ได้ครับติดบล็อกแล้วอีกทีหนึ่งยังได้ครับชนาทิพย์ สกัดทิ้งจังหวะสุดท้ายเลยครับพงศกร ถูมาครับวรวุฒิ เป็นทางเลิศพิสิทธิ์นะครับ เปิดยาวมาล้นมาถึงทางกฤษณการและจบอีกทีหนึ่งหลุดกรอบครับ ชนาทิพย์ ชนาทิพย์ข้างหน้ามีพื้นที่นะครับแล้วจ่ายลอดขามาครับชนาทิพย์เลือกที่พานุวัฒน์ พานุวัฒน์ยกคืนมาชนาทิพย์ภูลแก้ว เสาแรกโดนบังแล้วปาดมาตรงนี้ตรงกลางก็ไม่มีใครครับในกรอบครับ พิรพล โอ้ปนเปี้ยนปนเปี้ยนแบบนี้หลายต่อหลายรอบแล้วครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ง้างครับ แล้วจ่ายขนาดเส้นมาธงไม่คืนกับกฤษณกันกฤษณกันได้ดวลแบบนี้ของกฤษณกันโอ้โห ซื้อเสาแรกแล้วก็ โอ้ทำได้ครับจุกนิดหน่อยแต่ว่าช่วยทีมไว้ได้ครับทางพิสิทธิ์พล โอ้ขึ้นหลุดแบบนี้ครับกฤษณการแล้ว มองซ้ายครับแต่เลือกยัดเสาแรกแล้วก็ซื้อตรงนั้นเลยครับ โอ้แล้วเป่าจบเลยครับผู้ตัดสินครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังผลปรากฏว่าทีมโรงเรียนอัมพวันวิทยาลัย
จบเกมนี้ครับเกมที่สามของกลุ่ม A ครับนัดสุดท้ายของน้องๆครับ
สามารถเอาชนะทีมโรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยา
ทางด้านพันท้ายนรสิงห์วิทยานะครับ
ไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่ง ขอขอบคุณนักกีฬาทุกๆทีมที่ร่วมแข่งขันในวันนี้นะครับ
แพ้ให้กับทางด้านอัมพวันวิทยาลัยนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสี่นะครับ
และขอบคุณ
สำหรับการถ่ายทอดสดในเกมคู่นี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดตรงไหนครับผมกนพลจุดจุ้ยในฐานะผู้บรรยายต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดในคู่นี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ